ลองหว่านแหเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อลองเบิ่ง เซียนโยเซียนโยเซียนโยจากสมุทรสาคร
หากินเด้อพี่น้อง
เซียนโยจากสมุทรสาครมือหนึ่งเลยล่ะครับนี่ มื้อนี้มาวันล่ะมาวันลองเบิ่งเพิ่นว่าป่าหลายว่าซั่นสานี่ เซียนโยกำลังเล็งอยู่เด้อครับ เซียนโยกำลังเล็งอยู่
รถ ต่อบ่ได้เลย ต่อบ่ได้เลย ขึ้นกี้นี่ ขึ้นกี้
ลำรถลำลองมึงดู ลำมึง
ต่อบ่ได้เลย มาในบ่
บ่นี่บ่มี ฟังผลมี
น้ำเลิกได้ล่ะ น้ำเลิกได้ล่ะ
ลึกลึกลึก3 เมตร เอาละครับว่านละครับเซียนโย โอ้ยตาย ขอกระเป๋าเจ้าของ เสียซื้อเซียนโยสมุทรสาครเบิด
แตกอยู่
วันนี้เซียนโยกำลังงมนะครับลงงมแล้ว
น้ำลึกดีว่ะ
ห้าวห้าวมันเลิกห้าว
น้ำลึกอยู่
มันเลิกมันเลิก3 เมตรพุ่นเนาะขุดไหม จากเซียนโยว่านแหไปเที่ยแรก กำลังสิห้าวขึ้นมาแล้วครับ
หาหน่อย
โอ้ยผลสรุปบ่โดนจักตัวเลยครับบ่ได้เลย เอาไหมครับเอาไหมเดี๋ยวเซียนโยบอกว่าเดี๋ยวจิวันอีกรอบหนึ่งก่อน เหลือครับรอบสองเซียนโยกำลังสิวันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้รอบ แก้ตัวครับรอบแก้ตัว จอบบอนเอาเด้อครับว่าน้ำเลือกไหล วันสาวบ่ได้เลยต้องจอบบอน รอบสองนี่ต้อง เบิ่งดีๆซะก่อนครับ เอาละครับได้แล้วเซียนโยหวานแล้วไปแล้วครับ รอบสองครับเซียนโยว่ารอบนี้เอาคักๆเลยรอบนี้
ง่ายเล่นน้ำเนาะ
บ่พลาดแท้ว่าซั่นว่า
น้ำใสอยู่
รอลุ้นนะครับว่าสิได้บ่ป่า นี่เซียนโยกำลัง ห้าวแหขึ้นนะครับ หลังจากมักแหไว้ใส่ขี้ตมไว้ มาลุ้นกันครับเซียนโยสิได้บ่ป่ามื้อนี้
กล้วยงามเลยเนาะ เอาดอกใบไม้หลายข้างล่าง
ผลประกอบการเซียนโยบอกว่าบ่อยู่เด้อครับไปอาลาดแล้วปลา สรุปแล้วบ่ได้ปลาได้ครับ รอบนี้